นะคุณอ่านนักข่าวอะค่ะ นักข่าวมึงจะถามเหี้ยอะไรนักหนาสองรอบสามรอบสี่รอบคะนี่มันเหี้ยต่อทุกคนหยุดต่อมากหยุด be professional ค่ะ อย่าคันหีมาก
แขกคำผกา ฟาดนักข่าวไทย หยุดเสี้ยม หยุดคันกี ให้กลับบ้านไปถามตัวเองว่า อยากมีนายกชื่อพิธาไหม กลายเป็นประเด็นและกระแสร้อนแรงมากสำหรับการจัดตั้งรัฐบาลและการร่วมลงนาม MOU ที่ตอนนี้ประชาชนให้ความสนใจกันเป็นจำนวนมาก ล่าสุดในรายการข่าวจบคนไม่จบ EP ที่ 91 ซึ่งมีผู้ดำเนินรายการคืออั๋นภูวนาทและแขกคำผกา โดยพิธีกรทั้งสองคนได้หยิบยกประเด็น MOU รัฐบาลประชาธิปไตยเพื่อประชาชนทางรอดหรือแค่ฝันที่รอวันเป็นจริง ซึ่งในหนึ่งตอนมีการพูดถึงนักข่าว โดยแขกคำผกาได้มีการพูดถึงว่านักข่าวจะถามอะไรนักหนา 3 รอบ 4 รอบ มึงเป็นนักข่าวแล้ว สิ่งที่ถามไม่ใช่ผลประโยชน์ของพรรคก้าวไกลพรรคเพื่อไทย อยากจะได้ยอด อยากจะมีมีม ไปทำไม ไม่อยากได้เหรอ คุณภาพชีวิต อยู่ดีกินดี ประชาธิปไตย ในประเทศนี้อะ แล้วถ้าอยากได้ประชาธิปไตย ต้องช่วยกันทำ ไม่ใช่มาช่วยกันเสี้ยม ไม่ใช่มาช่วยกันปั่น นักข่าวหยุดไม่ต้องออกนอกหน้ามาก ว่าที่นายกหล่อมาก หยุดมี professional อย่าคันกีให้มากนัก หลังจากที่แขกคำผกาฟาดแรงไปแล้ว อั๋นภูวนาทผู้ดำเนินรายการต้องรีบบอกว่า อุ๊ยตายใจเย็นๆ พร้อมกับฟาดต่อว่าเป็นนักข่าวควรมองไปข้างหน้า อยากเห็นประเทศเป็นยังไง อยากมีไหมนายกที่ชื่อพิธา กลับบ้านไปส่องกระจกแล้วถามตัวเอง ถ้าอยากมีนายกที่ชื่อพิธา ต้องทำให้พรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลสามัคคีกันไม่ใช่แตกกัน สามารถรับชมคลิปเต็มได้ในรายการข่าวจบคนไม่จบ EP ที่ 91 บอกเลยว่า EP นี้เดือดมากๆค่ะ ฝากกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา นี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
มีคนซื้อและคนเชื่อ even มันทำให้รู้สึก annoy นักข่าวอะค่ะ นักข่าวอะค่ะ มึงจะถามเหี้ยอะไรนักหนาสองรอบสามรอบสี่รอบคะแล้ว สิ่งนี้มันไม่ใช่ผลประโยชน์ของพรรคก้าวไกลสิ่งนี้มันไม่ใช่ผลประโยชน์ของพรรคเพื่อไทยมึงจะได้ engagement มึงจะอยากได้ยอด มึงจะอยากได้มีไปทำเหี้ยอะไรนี้มึงต้องช่วยกันทำไม่ใช่มาช่วยกันเสี้ยมไม่ใช่มาช่วยกันปั่นต้องออกนอกหน้ามาก ว่าที่นายกหล่อมากหยุด be professional ค่ะ อย่าคันหีมาก เป็นนักข่าวช่วยไปทำหน้าที่เป็นนักข่าว มึงอยากมีไหมนายกชื่อพิธา มึงอยากมีไหม มึงต้องทำให้พรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาสามัคคีกันไม่ใช่แตกกัน